สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่า น้องสมใจก็เฮ็ดคลิปวิดีโอ เทาเลนเผางูเนาะกับเทาแดนและเทาเบนเนาะพ่อแม่พี่น้องต้มเลยก็ต้มเลยจักกะไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องสมใจก็บ่ฮู้นำกันไปไปลุ้นกันเลยเนาะ นี่แม่พี่น้องเอ้ยไปเฮือนครัวเลยพ่อแม่พี่น้องเทาเลนพุ่น เฮ็ดกินแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะทเวนสบายดีทเลน อืม
ไปดี
สบายดีเนาะทอแดนเห็นยังทเวน
โง่
เผางูบ่ อ่าอ้าวทเลนเห็นยัง
โง่
อืมเฮ็ดกินงูบ่ อืมพ่อแม่พี่น้องเอาเผาเผา เอาเข้า ที่น้องทำได้บอกว่ากะเฮากะเฮาคือ คือ ดังไฟนี่เลยพี่น้อง เอาลมจากปากมันจะเผาใส่ไฟให้ไฟมันขึ้นนะแบบนี้ก็ฮู้แม่พี่น้อง แบบที่น้องได้พูดว่าแบบนี้แบบนั้นคือ ภาษาเราเทิงแม่พี่น้องบางคน เอฟ ซี ทุกๆท่านบางบางคน บ่ฮู้บางคนก็ฮู้แม่พี่น้องเขาเคยเห็นภาษาเราเทิงแม่พี่น้อง
เมื่อยงกับลา
อืมป้ามีดนะ เดี๋ยวบาดมือ ไปเลยไปชุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
สุดยอด ยอด สุดยอด
งูยังนะงูยัง ที่ไปงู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 ยังกับบูฮู้คือกัน ไป งูยังกับบูฮู้บ่ โดย เขาบอกว่าเพิ่นบอกว่างูยังกับบูฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ บูฮู้ภาษาภาษาลาวและพ่อแม่พี่น้องน้องสมใจกับบูฮู้คือกัน บาดสมใจงู เขาเขาถามว่างูนี่คือกระสัน งูคือกระสันกระสันกระสันตรีดาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืองูเขากินนั่นแหละ แม่พี่น้อง อืมมีดนะป้าแม่เผางูสามคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องสมใจก็ ให้เขาต้มเลยน้อง วิ วิธีต้มน้องสมใจจะบอกให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องสมใจก็พูดก็บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้แบบนั้นก็พูดตาม พูดภาษาลาวบ่ค่อยเก่งปานใด ภาษาลาวเทิงนะพูดแบบแบบว่าเขาเอาคือเผาดังไฟพ่อแม่ดังไฟคืออาจมโอ้ยอาจมโอ้ย ดังไฟแล้วพ่อแม่พี่น้อง คันเผางูคือโบกกระสันโบกกระสันพ่อแม่พี่น้อง ชาวลาวเทิงนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เธอเล่น เท้าเล่น อ้าวเธอเล่นเธอเธอเล่นพาพ่อแม่พี่น้อง เผาไฟนำเพิ่นพ่อแม่เผาเผาขอโทษขอไฟเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอ เผาเผางูนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง น้องสมใจกับพูด ภาษาลาวไม่ค่อยเก่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดแบบนี้นั่นขอโทษขออภัยที่น้องสมใจพูดผิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้น้องๆเฮ็ดกินนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง อืม อัน โชยพ่อแม่โชยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูงูน่ะเท่าแดน อายะกี่แดน ตาไปเลย ตาไปอายะเลยอายะเลย นี่ บักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง อืมเอาเผาต่อ เผาต่อให้มันเสร็จแล้วก็แล้ว แล้วก็ต้มอีก อืมจับดีแม่งูเถาเล่น เดี๋ยวก็ไม่ได้กินเสร็จนะ จะแลมาปะ ไอ้ตัวเราหนึ่ง น้อง กินงูอยู่ ทะเลน อาเลน นี่จุกนะ กระจักกระจัก อืมยิ้มเลยทะเลน อืม อืม เผางูเนาะเผางูแล้วก็ต้มงูเลย นี่งูพ่อแม่พี่น้องจะล้างงูได้นี่นะ เอาโชว์พ่อแม่พี่น้องดูโชว์โชว์ อะไรตอนนี้น่ะอาเลน ตอนนี้น่ะเออ
ไอ้เอา
นี่งูพ่อแม่พี่น้อง
เยอะดง เอาเลยจ้ะ
อืม ฮาวลคือมันเศร้าร้อนเลยพ่อแม่พี่น้องตอนเล่นดอกว่าฮาวลฮาวลคือเศร้ามันเศร้าร้อนแล้ว แม่เขาจะล้างงูล้างงูแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะอยู่ดีอยู่ดีอันไหนเลยเอามันโตดูดิ ไอ้นี่ไปเอามาโตแล้วมาเตะด้านในเลย ล้างงูแล้ว ล้างงูเสร็จแล้วใส่หม้อนี่ด้านใน นี่
อาด้านเลือดรัวแด เลือดมาล่ะ
เลือดหนักอะไรเรียวเจ๊อัพเลยนะ ยายปอก ยายปอกเจอ นี่ใส่แม่พี่น้องเอ้ย อืม เจอเรียบร้อย
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอามาเอาเอามะขามก่อนเอาเดี๋ยวโจ
ไม่สบาย
ขามพ่อแม่พี่น้องใส่ลงไป ไอ้สบายหรือเปล่า
บ้าบ้า
ไอ้ เรา ป้าเล่นอยู่ปั๊มโต
อ่าฮะ จุน่ากูตั้งเข้า
ไปตัวเรียนต่อแดนเอาไปเอา จักหมักยังไปใส่กับงูไปไป สี่ห้า ทางถนนเลยเนาะแม่พี่น้อง น้องสนใจปลูกเองนี่ จัก จัก หมากยังน้องสนใจลืมเลย ไม่ใช่มากวะต้นยัง